สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Realize Model Blade Liger ครั้งนี้เราก็มาอยู่กับ Plamodel ซึ่งเป็นลายใหม่ของ Takara Tomy นะฮะ กับ Realize Model ซึ่งลายนี้ก็จะเป็นลายที่เขาจะเอาซอยมาทำเป็น Plamodel ที่ไม่ได้มีกลไกใส่ฐานเดินหรือไขลานแบบเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นโมเดลที่จุดขยับ Full Action ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็น HMM ของโคโตบุคิยะนะฮะ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ย Takara Tomy ออกเองเลยนะฮะ แล้วถึงจะบอกว่าเป็นลายใหม่แต่ว่าจริงๆมันก็ออกมาสักพักแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายตัวแล้ว ซึ่งผมก็น่าจะทยอยออกมารีวิวในอนาคตนะครับ ก็ประเดิมด้วยตัวนี้ที่เป็นตัวแรกนั่นก็คือ Blade Liger ซึ่งจะเป็นซอยตัวเอกของอนิเมะภาคแรกนะฮะสำหรับ art หน้ากล่องนี้นะครับก็ทำมาสวยมากๆเลยนะฮะก็จะเป็นรูปของ Blade Liger ที่กำลังใช้ไม้ตาย Blade Attack อยู่นะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีโลโก้ซอย แล้วรหัสของโมก็จะเป็น RMZ 001 หรือก็คือ Realize Model ซอยตัวที่ 1 นั่นเองนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีชื่อ Blade Liger Lion Type แล้วตรงนี้ก็จะมีเขียนบอกนะครับว่าเป็น1:100 Scale Action Plastic Kit ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น HMM ของโคโตเนี่ยเขาจะทำมาในสเกล1:72 นะฮะแต่พอทาคาระเขาทำลายนี้เองก็จะเป็น1:100นะครับแปลว่าถ้าเกิดประกอบเสร็จแล้วก็น่าจะตัวเล็กกว่า HMM ของโคโตนะฮะส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีให้ดูว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าหลังเป็นยังไงมีกิมมิคอะไรมาให้บ้างแล้วก็มีจุดขยับ full action สามารถโพสท่าตามในอนิเมะได้เลยนะฮะส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะมีเรื่องย่อของซอยแล้วก็ประวัติคร่าวๆของ Blade Liger ตัวนี้นะฮะสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปแกะดูแผงข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเมื่อแกะมาจากกล่องแล้วก็จะมีแผงกันทั้งหมดประมาณนี้นะครับก็มีปริมาณไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันทีละแผงนะครับอันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินที่เป็นหนึ่งในสีหลักของ Blade Liger นะฮะก็จะมีบาง part ที่เขาลงสีมาให้แบบนี้ด้วยนะครับดีมากเลยอันนี้ก็เป็นสีทองของกรงเล็บและเขี้ยวนะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นแผงสีเทานะครับที่ part ดาบเนี่ยเขาลงสีทองมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นทองที่ดูดีมากเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วน part สีขาวที่น่าจะแซมตามตัวนะครับและที่ขาดไม่ได้สำหรับซอยเลยก็คือ figure คนขับนั่นเองนะฮะส่วนนี้ก็เป็นสีดำที่น่าจะเป็นในส่วนของพวกขานะฮะแล้วนี้ก็เป็น clear part ในส่วนของ effect part และกระจก cockpit นะครับสำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับจุดประทับใจอย่างแรกเลยก็คือโมตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมนี่ออกมาดูดีมากๆเลยนะครับ ทั้งทรงแล้วก็ detail ทั้งหมดนี่ก็คือไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมมาจุดขยับกันนะฮะ มาเริ่มดูกันที่ส่วนหัวนะครับทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี่ก็เป็น part ที่เขาแยกสีแล้วก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วหมดเลยนะฮะ ถือว่าทำ detail ออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับ ที่กระจก cockpit นี่ก็เป็น clear part สามารถมองเห็นนักบินที่อยู่ด้านในได้นะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าสามารถเปิด cockpit ขึ้นมาได้แบบนี้ ด้านในก็จะมีบันกับฟีเนะนั่งอยู่นะครับ ซึ่งตามปกติอย่างที่บอกว่าส่วนมากซอยเขาจะทำมาเป็นสเกล1:72นะครับ แต่อันนี้ถึงเป็นสเกล1:100ที่ตัวเล็กลงมา แต่ก็ยังคงกิมมิคเปิด cockpit เห็นคนขับที่เป็นหนึ่งในกิมมิคเอกลักษณ์ของซอยไว้ได้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะฮะส่วนที่ปากนี่ตรงเขี้ยวสีทองก็เป็น part ที่เขาลงสีมาให้แล้ว ซึ่งก็ทำสีทองออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะฮะ แล้วก็มีกิมมิคสามารถอ้าปากได้แบบนี้ แล้วที่แผงคอหรือ e-shield generator ก็มีกิมมิคสามารถกางออกมาได้แบบนี้ ทั้งด้านบน ด้านข้างทั้งสองข้าง แล้วก็ด้านล่าง นี่ก็เป็นกิมมิคที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ Blade Liger นะครับ และจุดขยับช่วงหัวก็จะเป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวา เอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ และที่ส่วนต้นขาหน้าก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ 360 แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ และที่ส่วนเกราะตรงนี้หรือ Completion Refine Generator ก็สามารถกางออกมาได้แบบนี้ และส่วนหัวเข่าของขาหน้าก็จะยกขึ้นไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อเท้าขาหน้าก็จะยกขึ้นยกลง แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ มองจากด้านบนลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี Rocket Booster ที่มีกิมมิคสามารถกางออกมาได้ด้วยการเปิดเกราะด้านบนขึ้นก่อน แล้วค่อยเอา Rocket Booster ที่อยู่ด้านในออกมาแบบนี้ และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ Blade Liger ก็คือ Laser Blade ที่อยู่ด้านหลังนี้นะฮะ ซึ่งที่ part ดาบนี้เขาลงสีทองตรงใบดาบมาให้เรียบร้อยแล้วค่อนข้างดูดีเลยนะฮะ แล้วที่ใบดาบก็จะมีกิมมิคสามารถโยกไปข้างหน้า เพื่อทำเป็นตอนที่กำลังใช้ Pulse Laser Gun ได้ แล้วก็แน่นอนว่าสามารถกางลงมาด้านข้าง เพื่อทำท่า Blade Attack ที่เป็นท่าไม้ตายประจำได้นะครับ ก็จะกางออกมาได้ทั้งสองข้างแบบนี้ ส่วนจุดขยับช่วงลำตัวจะถูกแบ่งเป็น 3 ท่อนแบบนี้นะฮะ ท่อนหน้านี่ก็จะยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกลงได้ถึงขนาดนี้ และส่วนท่อนหลังก็จะหมุนไปซ้ายไปขวา เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ ส่วนจุดขยับต้นขาหลังก็จะเหมือนกับขาหน้าเลย คือยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ 360 แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ และ Part Completion Regenerator ของด้านหลังก็กางออกมาได้เหมือนกันแบบนี้ ส่วนหัวเข่าของขาหลังก็จะยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อเท้าหลังก็จะหมุนไปซ้ายไปขวา ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ และช่วงหางนี่จะเป็นจุดที่ผมรู้สึกค่อนข้างเสียดายเลยนะครับ เพราะว่าจะมีจุดขยับแค่ที่โคนหางที่หมุนไปซ้ายไปขวา แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวา ยกขึ้นยกลงได้ประมาณนี้ แต่ว่าจะไม่สามารถขยับช่วงหางทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับ ก็จะถูก fix มาแล้วให้เป็นหางทรงโค้งแบบนี้ เสียดายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาแบ่งมาให้เป็นข้อๆนี่ น่าจะช่วยให้หางขยับได้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านี้ และที่ปลายหางก็จะมี 3D Dual Sensor อยู่นะครับ ซึ่งสีขาวที่เห็นตรงปีกนี่เขาลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วมองจากข้างใต้ก็จะมี detail แบบนี้นะฮะ ที่ใต้ลำตัวก็จะมีรูสำหรับเอาไว้ติดฐาน Action Base อยู่นะครับ เทียบกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ เนื่องจาก Blade Liger เขายืนสี่ขานะครับ ถ้าเกิดเทียบจากแนวนอนแบบนี้ Blade Liger ก็จะดูตัวเล็กกว่ากันดั้มนะครับ หัวของ Blade Liger ก็จะสูงที่ประมาณเอวของกันดั้ม เทียบกับ MG กันดั้ม Mark II ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ แน่นอนว่า Blade Liger ที่ยืนสี่ขาก็จะดูตัวเล็กกว่า Mark II พอสมควรเลยนะครับ หัวของ Blade Liger ก็จะสูงที่ประมาณหัวเข่าของ Mark II ส่วน Option Part ก็จะมี Effect Part ตอนใช้ท่าไม้ตาย Blade Attack 1 คู่ ลองให้ยืนอ้าขา pose เหมือนกำลังตั้งท่าเตรียมสู้ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ สามารถ pose ออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับ แค่ยืนอ้าขานี่ก็ช่วยทำให้ดูเท่ขึ้นมากๆเลยนะครับ จากปกติที่ถ้าเกิดเป็นซอยในลายหลักก็จะยืนอ้าขาแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องมีกลไกสำหรับใส่ฐานเดิน แต่พอตัดกลไกพวกนั้นออกแล้วก็ให้จุดขยับเป็น full action แบบ line Realize Model นี่ก็ช่วยเอามา pose ท่าที่อยาก pose ได้นะฮะ ลอง pose ท่าเป็นเหมือนกับกำลังกระโดดอยู่กลางอากาศดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ถ้ากระโดดแบบนี้ก็สามารถ pose ออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะฮะ ได้อารมณ์ดูเหมือนกำลังกระโดดอยู่กลางอากาศ หรือว่าเหมือนกำลังวิ่งอยู่จริงๆเลยนะครับ ลอง pose เป็นตอนที่กำลังใช้ Pulse Laser Cannon ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ด้วยจุดขยับช่วงขาที่ทำมาได้ full action มากๆนะครับ ก็เลยจะสามารถ pose ก้มลำตัวด้านหน้าลงไป แล้วก็ยกช่วงท้ายขึ้น ออกมาได้ดูดีแบบนี้เลยนะฮะ ลอง pose เป็นตอนที่กำลังใช้ท่าไม้ตาย Blade Attack ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ นี่ก็เป็นท่าไม้ตายที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เท่มากๆของ Blade Liger เลยนะฮะ ซึ่งตัว Realize Model นี้ก็สามารถ pose ออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะฮะ ยิ่งรวมกับ Effect Part ที่เขาให้มาติดที่ใบดาบด้วยแล้วนี่ยิ่งดูได้อารมณ์เหมือนกับกำลังกระโดดพุ่งไปเอาดาบไปฟันศัตรูนะครับ จุดที่ผมรู้สึกเสียดายมากๆเลยนี่ก็จะเป็นตรงส่วนหางนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันขยับไม่ได้แล้วพอขยับไม่ได้แล้วเนี่ยเวลา pose ท่าเหมือนกำลัง action กลางอากาศแบบนี้ก็จะเอามา pose ให้ดูเหมือนกับหางกำลังขยับอยู่ไม่ได้นะฮะก็เลยจะทำให้ที่หางอาจจะดูแข็งๆนิดนึงแต่โดยรวมแล้วนี่ก็ถือว่า pose ท่าไม้ตายออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะฮะ และด้วยจุดขยับที่ดีมากๆของทั้งช่วงขาหน้าและขาหลังรวมทั้งลำตัว ก็ช่วยทำให้สามารถเอามา pose เป็นท่านั่งเหมือนแมวได้แบบนี้เลยนะฮะซึ่งพอ pose เป็นท่านี้แล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องถอด part หางออกนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าหางขยับไม่ได้เลยนะครับเวลานั่ง part หางมันก็เลยจะกลายเป็น part ที่เกะกะไปนะฮะเสียดายมากเลยนะครับถ้าเกิดขยับได้นี่จะดีมาก ซึ่งก็ถือว่า pose ท่านั่งออกมาให้ดูดีมากเลยนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับ Realize Model Blade Liger ตัวนี้โดยส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกค่อนข้างประทับใจเลยนะฮะถือว่ารอนานพอสมควรเลยนะครับที่กว่าจะได้เล่น Plamo Full Action ของซอยจาก Takara Tomy ซึ่งจริงๆแล้วที่ผ่านๆมาก็จะมี HMM ของโคโตบุคิยะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครได้เล่น HMM แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าแม้จะตัวใหญ่detail ดีจุดขยับ Full Action แต่ว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เวลามาขยับ pose ท่าเล่นก็ต้อง pose ไประวังไปนะฮะ แต่พอมาเป็น Realize Model ลายนี้แล้วเนี่ย ถึงแม้เขาจะลดสเกลลงจาก1ต่อ 72 กลายเป็น1ต่อ100 ซึ่งในส่วนนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเป็นข้อดีนะฮะ เพราะว่าพอตัวเล็กลงแล้วเนี่ยเวลาเอามาขยับ action pose ท่าเล่นเนี่ยมันก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังทยอยออกมาเรื่อยๆด้วยนะฮะ พอไม่ได้ตัวใหญ่มากนี่มันก็ไม่ได้กินที่ในการเก็บเยอะนะครับ ซึ่งอย่างที่ได้บอกในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าผมก็ซื้อมาทุกตัวที่ออกมาตอนนี้แล้วนะครับ ไซส์ประมาณนี้ผมว่ากำลังดี ไม่เล็กเกินแล้วก็ไม่ใหญ่เกินนะฮะ เก็บได้หลายตัวไม่เปลืองพื้นที่ และถึงแม้จะตัวเล็กลงเนี่ย แต่ว่าพวกกิมมิคหลักๆของซอยก็ยังอยู่เกือบครบเลยนะครับ ทั้ง cockpit ที่เปิดได้แล้วก็มีนักบินนั่งอยู่จริงๆ และแถม Blade Liger ตัวนี้ก็ยังมี effect part มาให้อีก จุดที่ถูกตัดออกไปที่ลายนี้ไม่มี ก็จะเป็น detail ของซอยคอนะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วมันก็อยู่ด้านใน ปกติแล้วคงไม่ค่อยมีใครถอดโชว์ ถึงตัดกิมมิคตรงนี้ออกไปก็ไม่ได้ดูแย่นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับโมตัวนี้ไม่มีสติ๊กเกอร์เลยแม้แต่จุดเดียวนะครับ ทั้งหมดที่เป็น part ที่เขาแยกสีแล้วก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วหมดเลยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากสำหรับคะแนนนะผมขอให้ไปที่ 8 เต็ม 10 ครับ จุดที่ผมรู้สึกเสียดายมาก ๆ เลยเนี่ย หลัก ๆ แล้วก็จะเป็นตรงส่วนหางนะครับ ที่ไม่สามารถขยับตรงกลางหางได้เลย ไหน ๆเขาก็ทำจุดขยับมาให้ full action ขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดทำหางไม่ขยับได้ด้วยมันจะดีกว่านี้มากเลยนะฮะ เวลา pose ท่าวิ่งจะได้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Realize Model Blade Liger ตัวนี้ ใครที่ได้ลองเล่นลายใหม่ของซอยลายนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ตอนนี้ก็ออกมาหลายตัวแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทยอยเอามารีวิวนะครับ หรือว่าใครที่เป็นแฟนๆซอยกันบ้าง ชอบอะไรหรือประทับใจอะไรในซีรีส์นี้ หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ